ในปี สองพันยี่สิบหก โลกของการเดินทางและการท่องเที่ยวกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และประเทศไทยเองก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์และไม่มีใครไม่รู้จักนั่นคือรถตุ๊กตุ๊กไทยที่กลายเป็นสัญลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการพัฒนาครั้งใหม่ที่ถูกเรียกว่า ตุ๊กตุ๊กท่องเที่ยวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก หรือ Tourist Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบและปรับแต่งขึ้นมาอย่างหรูหราเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความมีสไตล์ในการเดินทาง การดัดแปลงครั้งใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มสีสันหรือเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการปรับโฉมทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าของตุ๊กๆที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย แต่ถูกเติมเต็มด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีการใช้วัสดุคอมโพสิตผสมโลหะเบา ทำให้รถมีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และลดการใช้พลังงาน สำหรับภายในห้องโดยสารนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุพรีเมียมที่หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เกรดสูง ให้สัมผัสนุ่มสบายและทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว เบาะหลังยังสามารถปรับเอนได้เพื่อความผ่อนคลายของนักท่องเที่ยวที่นั่งอยู่ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางที่สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเปิดเพลงโปรดของตนเองได้ระหว่างการเดินทาง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือระบบไฟตกแต่งภายในที่ใช้เทคโนโลยี เลด multicolor ที่สามารถเปลี่ยนสีตามบรรยากาศหรือตามจังหวะดนตรี ทำให้การนั่งตุ๊กๆในยามค่ำคืนเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดพิเศษ ราวกับนั่งอยู่ในเลานอเคลื่อนที่ ที่พร้อมพาผู้โดยสารท่องเที่ยวไปตามถนนสายสำคัญของกรุงเทพมหานคร หรือเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เมื่อพูดถึงระบบขับเคลื่อนตุ๊กๆท่องเที่ยวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ใช้ระบบไฮบริดที่สามารถเลือกใช้ทั้งพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงตามความเหมาะสม ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ แต่ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานสำหรับผู้ขับขี่ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งใหม่นี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และยังสามารถสลับไปใช้เชื้อเพลิงได้ทันทีเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด อีกหนึ่งความสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้คือความปลอดภัย รุ่นใหม่นี้ได้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งพร้อมกล้องวงจรปิดด้านหน้าและด้านหลังเพื่อบันทึกการเดินทาง รวมถึงหน้าจอมอนิเตอร์แบบทัชสกรีนสำหรับแสดงเส้นทางการเดินทางและข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบ จี พี เอส ที่แม่นยำเพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยและตรงเวลา ดีไซน์ด้านนอกของตุ๊กตุ๊กยังคงสื่อถึงวัฒนธรรมไทยด้วยลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะไทยประยุกต์ มีการเพ้นท์ลายทองและการตกแต่งด้วยไฟเลดรอบคันทำให้รถโดดเด่นแม้จะวิ่งอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยยานพาหนะชนิดอื่นๆ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว แต่ยังช่วยเพิ่มมูลค่าในการโปรโมทการท่องเที่ยวไทยในระดับสากล อีกหนึ่งความน่าสนใจคือฟังก์ชัน Smart Guide ที่ถูกติดตั้งไว้ภายในรถซึ่งเป็นระบบที่สามารถแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารและกิจกรรมต่างๆ ได้ผ่านหน้าจออัจฉริยะนักท่องเที่ยวสามารถเลือกเส้นทางการท่องเที่ยวที่ตนเองสนใจได้ทันทีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา เพราะระบบนี้รองรับได้หลายภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยอังกฤษจีนญี่ปุ่นเกาหลีและอีกหลายภาษาเพื่อให้การท่องเที่ยวของผู้โดยสารสะดวกสบายและไร้ขีดจำกัด เมื่อเปรียบเทียบกับตุ๊กตุ๊กรุ่นดั้งเดิม ตุ๊กตุ๊กท่องเที่ยวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ยกระดับมาตรฐานไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบความสะดวกสบาย ความปลอดภัย หรือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เช่นกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยา และหัวหิน ซึ่งแต่ละเมืองล้วนต้องการยานพาหนะที่สามารถสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวได้ในทันทีที่สัมผัส ในแง่ของการตลาดตุ๊กตุ๊กท่องเที่ยวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทย เพราะไม่เพียงแต่จะตอบโจทย์การเดินทาง แต่ยังกลายเป็นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวอยากแชร์ต่อไปในโซเชียลมีเดีย ทั้งภาพถ่ายวิดีโอ และสตอรี่ที่เต็มไปด้วยสีสันและความเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากเดินทางมาลองสัมผัสด้วยตัวเอง ท้ายที่สุดรถตุ๊กตุ๊กท่องเที่ยวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเกรดยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวไทย ที่รวมเอาความเป็นไทยเข้ากับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว และจะกลายเป็นหนึ่งในภาพลักษณ์ที่ทำให้ประเทศไทยยังคงน่าจดจำสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก